แสงดาวและตะวันจะเคียงกันดังรุ่งอรุณอยู่ตลอดกาล
ทำงานร่วมกับหนูนาใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยผมกลัวจะมาถ่วงเขามากเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงละครแล้วก็ละครเวทีเรียกได้ว่าเออครบเครื่องนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงที่มากฝีมือมากๆนะฮะแต่พอมาเล่นกับเขาจริงๆเนี่ยคือกลายว่าเขาเขาด้วยความที่เป็น professional ของเขาเนี่ยเขาส่งอารมณ์ดีมากคือแบบทำให้นักแสดงใหม่ของเราคือเล่นเล่นเล่นง่ายขึ้นเยอะมากครับคือมองตาปุ๊บเราเขาเต็มฮะเราก็เลยเต็มด้วยต้องบอกว่าสบายใจมากๆครับทำงานกับหนูนาขอฝากนะครับกับเพลงนี้เพลงปาฏิหาริย์นะครับก็ตอนนี้มีให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดแล้วนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้านะครับผมแล้วรวมไปถึง
ค่ะ ศูนย์ศูนย์ห้าห้า
MV ก็
จะออกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับยังไงก็อย่าลืมติดตามมาให้ดีแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะคะ ไปดูละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล นะคะ ได้ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เท่านั้นค่ะ
ครับผมก็จองบัตรได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วเราจะเจอกันที่รอบแรกวันที่
ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันครับ
ปาฏิหาริย์ของ ฉันมีเธอแนบกายดังเงา เราไม่มีวันร้างไกล อยู่ใน รุ่งอรุณของเรา